คุณแม่แพรวพราวโพสต์ส่งกำลังใจเจ้าของไม่วายโดนแซะกลางโพสต์เลยนะคะ คันเจ้าบ่มักเจ้าก็อยู่ในพื้นที่ของเจ้าของค่ะ อย่ามาอยู่ในพื้นที่ของคนอื่น ซึ่งบุคคลท่านนี้นะคะ ได้มีการมาคอมเมนต์ประมาณว่า โพสต์แต่ละครั้งเนี่ยเหมือนเธอนี่โดนกระทำเลยนะ ทอนได้บอกตลอดนะคะ ว่าอยากให้ FC หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ชอบหรือไม่ชอบ ขอให้แยกแยะประเด็นระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว แล้วก็เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันก็แล้วแต่ให้แยกแยะนะคะ พี่น้อง บ่แม่นว่าเอามาเหมารวมกันทั้งหมด เพราะว่ามันก็มีคุณแม่แพรวพราวนี่ล่าสุดเพิ่นได้ออกมาโพสต์ โพสต์เป็นเชิงให้กำลังใจตัวเอง มึงเก่ง มึงสู้ มึงอดทน สุดๆ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากที่คุณแม่แพรวพราวโพสต์ออกไปก็มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาแซะกันแล้วกันค่ะ คุณแม่แพรวพราวนะคะ ในช่วงนี้ก็เห็นว่าบ่ว่าสิเป็นเรื่องการงาน เรื่องคู่จงคู่จิ้น เรื่องอิหยังก็ดีมาเรื่อยๆ เป็นระลอกระลอกนะคะ ล่าสุดนี้ก็เปิดตัวกาแฟพราวคอฟฟี่ไป ก็เห็นว่าผลตอบรับดีมากๆ นะคะ มีเขาเอิ้นว่าตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 200-300 บ้านเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีมากๆ ผู้ใดสนใจก็ไปอุดหนุนได้ค่ะ พราวคอฟฟี่ของอินฟลูก็คือสีเขียว ของคุณแม่แพรวพราวก็คือสีแดงนะคะ อย่าหลงกันค่ะพี่น้อง มาที่นี่คุณแม่แพรวพราวเนี่ยโพสต์เป็นภาพภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่แต่งตัวแบบว่า เอาเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม แต่งตัวฟีลแบบว่านางงามนางใจ นี่ แล้วก็ให้แคปชั่นในโพสต์โพสต์นี้บอกว่า มึงเก่ง มึงสู้ มึงอด มึงทนสุดๆ แล้วก็บอกว่า คนเราถ้าผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้สักพักก็จะมีสิ่งดีๆ ตามเข้ามาเอง อะไรที่เกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ สิ่งดีๆ คือกำไรของชีวิต สิ่งแย่ๆ ก็คือบทเรียน นี่แหละคือชีวิต สองนิ้วแล้วก็หัวใจ บัดทีนี้โป๊ะเดะนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ มันมีคนมาคอมเมนต์ที่คุณแม่แพรวพราวต้องแบบว่าปล่อยผ่านบ่ได้เลย ต้องออกมาตอบกลับ บอกว่าพูดเหมือนโดนกระทำ พูดเหมือนโดนกระทำประมาณนี้ คุณแม่แพรวพราวก็มาตอบกลับว่า คือจุดๆๆ แล้วก็เครื่องหมาย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าอย่าไปแคร์ค่ะคุณแม่ ก็แค่น้ำลายคนที่ไม่ชอบเรา บ่มักก็อยู่ในส่วนของเจ้าของนะคะ บ่แม่นว่าออกมาอยู่ในพื้นที่ของเขา ก็รู้ดีว่าทุกคนน่ะมีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดนะคะพี่น้อง มันบ่มีว่าผู้ใด มันมีผู้ใดในโลกนี้ที่จะโดนรัก 100% แล้วบ่มีผู้ใดในโลกนี้สิถูกเกลียดถูกซัง 100% คือกันค่ะ ร้อยพ่อพันแม่นะคะ หลังจากที่เนี่ยคนคนนี้เนี่ยเป็นแฟนตัวยงคุณแม่แพรวพราวเลยนะ ออกมาคอมเมนต์ ก็มีคนเข้าไปตอบกลับเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นในนามว่าออกมาปกป้องแทนคุณแม่แพรวพราวนั่นแหละว่าจะมาเม้นเพื่ออะไร คนที่คุณรักนะคะ ก็รักไป อย่ามาแซะตรงนี้ ต่างคนต่างอยู่ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย ประมาณนี้นะคะ ก็โดนกระทำจากพวกที่ตามแซะตามด่า ตามชีวิตเขาเหมือนป้าไงคะ ขนาดเขาไม่เคยทำอะไรยังแซะเขาหน้าด้านมากๆเลยค่ะ มีแต่คนรักแพรวพราวอย่ามาไร้มารยาทที่นี่เอาเวลาไปดูลูกผัวตัวเองนู่น ก็ไม่ชอบก็อยู่ในส่วนของตัวเองประมาณนี้นะคะ ก็โอ้ยหลายพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นเลยว่า FC ที่ฮักคุณแม่แพรวพราวนี่หลายอีหลีค่ะ ออกมาปกป้องนี่ประมาณเกือบ200คอมเมนต์ออกมาปกป้องคุณแม่แพรวพราวออกมาเป็นเกราะป้องกันให้คุณแม่แพรวพราวในทุกๆอย่างนะคะ รู้ดีซะทุกเรื่อง แฟนตัวยงอย่างดีแต่มาเม้นมาแบบนี้นะคะ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะคะไปที่ชอบที่ชอบอย่ามาตามแซะเลิกตามแซะกันได้แล้วนะคะแพรวพราวเขาก็อยู่ของเขาทำไมต้องมาแซะเขาถึง พื้นที่ของเขาขนาดนี้ แฟนตัวยงซะด้วยเห็นไหมก็หลายคอมเมนต์ค่ะพี่น้องออกมา ปกป้องคุณแม่แพรวพราวต่างคนต่างอยู่เถิดนะคะตอนนั้นก็ขอร้องว่าแบบต่างคนต่างอยู่ว่าสิเรียนก็ตามแต่แล้วก็หลังจากที่โพสต์ออกไปเนี่ยก็มีหลายๆคนเข้ามาส่งกำลังใจคุณแม่แพรวพราวเช่นเดียวกันนะคะขอให้แบบว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้กับคุณแม่แพรวพราว เราไม่เคยรู้จักแล้วก็มีโอกาสเห็นหน้ากันสักครั้งแต่ก็ติดตามให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคุณแม่แพรวพราวเป็นคนสวยแล้วก็คนเก่งคนก็บอกแบบนี้นะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเธอนี่เก่งกว่าใครทั้งนั้นเธอผ่าฟันทุกเรื่องราวมากมายกว่าจะมาเป็นแพรวพราวในวันนี้ดราม่าว่าเป็นแต่เรื่องนี้หลายเรื่องที่คุณแม่แพรวพราวต้องเจอแต่ก็ ผ่านมาได้นะคะแล้วก็พาไปเบิ่งคุณแม่แพรวพราวในช่วงนี้ก็เห็นว่าวันนี้นะคะมีการถ่ายแบบที่สาวเนยเอาให้ดูนี่แหละค่ะคุณแม่แพรวพราวแสงทองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะผ่านทาง Facebook ของตนเองหลายเรื่องหลายเล่าค่ะพี่น้องล่าสุดนี่ก็เป็นโพสต์ที่สาวเนยมาอ่านนี่แหละค่ะก็ให้กำลังใจไปเช่นเดียวกันนะคะก็นี่แหละคือก็มีคนฮักหลายบ่แม่นว่ามีแต่คนซังเด้พี่น้องนี่แหละคือถ้าไม่มีคนรักคุณแม่แพรวพราวก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ากระแสนี่แห้งอีหลีค่ะเนี่ยช่วงนี้ก็ถ่ายแบบนะคะจึ้งใจมากๆเลย สวยค่ะเพราะว่าการโปรโมทกาแฟคุณแม่แพรวพราวในช่วงนี้ เทิงไปเฮ็ดข้างล่างมาใหม่เทิงไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดจมูกเฮ็ดหยังมาใหม่เนี่ย อายุนี่ drop ลงเยอะมากๆเลยนะคะไม่ถ้าไม่ถามก็คือไม่รู้ว่าอายุ37ทุกคนก็ น่าจะหน้าเด็กกว่าสาวเนยแล้วนะคะสาวเนยอายุ22อายุ22ก็คือหน้าเฒ่าคุณแม่แพรวพราวแล้วค่ะเนี่ย เป็นพรีเซนเตอร์มาสเตอร์พีซโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซด้วยนะคะเห็นไหมทุกคน เมื่อเช้าอยู่กับลูกก็มีอัปเดตเคลื่อนไหวกับทางพระเอกทรงพระเอกซันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจนะคุณแม่แพรวพราวด้วยสามารถติดตามตารางงานของทางคุณแม่แพรวพราวได้เลยนะคะไม่ว่าตารางงานจะไปที่ไหนสามารถเข้าไปได้เลยช่วงนี้ก็มีอีหยังใหม่ๆไม่ให้ติดตามเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับคุณแม่แพรวพราวกับทางพระเอกซันพงศธรค่ะเรื่องสถานะสำหรับคนที่กำลังติดตามอยู่ก็คอยๆดูไปนะคะอนาคตก็คือเรื่องของอนาคตปัจจุบันก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้นำแล้วก็สุดท้ายนี่ฝากไว้ถึงคนที่ไม่ชอบนะคะก็คืออยู่ ในพื้นที่ของตนเองนะคะ อย่าข้ามเส้นซึ่งกันและกัน แล้วก็ FC คุณแม่แพรวพราวคือกัน ก็อยู่ในพื้นที่ของเจ้าของนะคะ บ่ให้ข้ามเส้นไปว่าผู้อื่น เขาก็จะมองว่าคุณแม่แพรวพราวเนี่ยมี FC ที่ไร้คุณภาพในบางรายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นอยู่ FC บางคนเนี่ย ก็ไปหาแซะเขาจั่งซี้ เขาก็เลยมาแซะคืน ก็คือโยนบอมไปโยนบอมมา มันก็บ่จบบ่สิ้น ถ้าเราเงียบเขาก็เงียบ ถ้าเขาเงียบเราก็เงียบ แค่นั้นเองนะคะ มันไม่มีอะไรที่ต้องมารบราฆ่าฟันกันเลย มันเป็นเรื่องที่ต้นแบบว่าเจ้าตัวเนี่ย เขาอยู่เฉยๆ FC เนี่ยควรสิอยู่เฉยๆ หรือว่ากองแตกที่บางคนไม่รู้อันอีโหน่อีเหน่ คิดอยากด่าเขาก็ด่า เขาก็เลยมาด่าเราคืนจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องปกติเลย เราก็ฝากไว้นำ คุณแม่แพรวพราวก็บ่สามารถมาควบคุม FC เป็นหมื่นเป็นแสนคนได้ บ่สามารถควบคุมได้ค่ะ เขาก็ทำหน้าที่ของเจ้าของให้มันดีแค่นั้น FC มีหน้าที่ควบคุมจิตใจตัวเองเท่านั้นเลยค่ะ จั่งใดสาวเนยก็ฝากไว้นำเนาะค่ะ สำหรับคนที่ฟังมาฮอดตอนนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ